สวัสดีครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอยบอกเจ้าแล้วสิครับข่าวด่วนนะครับ ข่าวด่วนข่าวด่วน นะครับจากสายลับนะครับล่าสุดในวันนี้ครับ เอฟ ซี ครับก็ให้ เอฟ ซี ดูวิว สองข้างทางนะครับที่ถึงบ้านลุงพลนะครับก็ ฟังข่าวด่วนไปด้วยนะ เอฟ ซี ครับนะให้ เอฟ ซี ฟังข่าวด่วนไปด้วยนะครับมีข่าวด่วนเข้ามา เอฟ ซี นะครับ ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงครับก็อยากให้ เอฟ ซี นะครับฟังนะครับแล้วก็พิจารณากันนะครับกับเหตุการณ์ที่สายลับนะครับส่งข่าวมาหาผมแล้วนะครับว่าตอนนี้นะครับมันเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นในช่วงที่ลุงกำลังจะขึ้นศาล เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับตอนนี้นะครับสายลับส่งข่าวมานะครับว่านะครับ มีการจับมือกันนะครับระหว่างนะครับ โป๊งเหน่งนะครับกับป้ายานบานตะไทยเลอะเทอะจริงๆจับมือกันเรื่องอะไรสิครับจับมือกันที่จะเข้ามาหาดำแจ๊ะนะครับดำแจ๊ะนะครับ นะครับจะเข้ามาหาดำแจ๊ะเพื่อที่จะมากบอ่ากอบโกย เอฟ ซี แล้วก็ เข้ามาเพื่อที่มีแผนชั่วอะไรบางอย่าง นะครับ ที่จะเข้ามาหาดำแจ๊ะโดยการใช้ ป้ายานบานตะไทยเลอะเทอะจริงๆนะครับเป็นเครื่องมือนะครับ ในการที่จะเข้ามาหาดำแจ๊ะนะครับสี่ท่านตอนนี้ก็ มีข่าวสายรายงานมานะครับจริงเท็จยังไงก็ใช้โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ การที่นะครับการที่ ไอ้เกิบนะครับอยากจะเข้ามาหาดำแจ๊ะเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เชื่อไหมครับว่า มันมีแผนชั่วอีกแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับว่า มันได้มีแผนชั่วแน่นอน นะครับคนอย่างมันนะครับไม่มีเรื่องดีๆนะครับมีแต่เรื่องเวรตะไลนะครับ การที่มันจะเข้ามาจับมือกับดำแจ๊ะนะครับโดยการใช้นะครับ อียานนะครับบานตะไทยเลอะเทอะจริงๆที่แปดริ้วนะครับ เพื่ออะไรสิครับ เอฟ ซี เอฟ ซี คิดตามผมนะครับการที่มันจะเข้ามาเนี่ยนะครับหนึ่ง มันจะเข้ามาทำร้ายนะครับมันจะเข้ามาทำร้าย ลุงป้าอย่างเต็มระบบ แต่ นะครับแต่นะครับแต่นะครับ เอฟ ซี ฟังนะครับ แต่ดำแจ๊ะไม่เล่นด้วยครับ และบักแป้งผมก็เชื่อว่าไม่เล่นด้วยแน่นอน เพราะอะไรครับการที่มึงมามึงก็จะสร้างเรื่องสร้างราวสร้างแต่ปัญหา นะครับสร้างแต่ปัญหาสร้างแต่เรื่องสร้างแต่ราวให้กับ ดำแจ๊ะดำแจ๊ะก็เลยแบบว่า ไม่ต้องเข้ามาก็ดี ไม่ต้องเข้ามาแล้วกันอยู่งั้นแหละฉันไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย ฉันไม่ชอบอะไรที่มันหิวแสง นะครับ ถ้าเกิบนะครับถ้าเกิบเนี่ยมันเข้าไปหาดำแจ๊ะได้นี่นะพี่เชื่อไหมครับว่า โอ้โห มันหนึ่ง มันจะใส่ร้ายลุงป้าได้อย่างเต็มตัว นะครับ มันจะใส่ร้ายลุงป้าได้อย่างเต็มตัวเลย แล้วมันจะรวมหัวกันนะครับเล่นลุงป้าอีกแน่นอน นะครับนี่อันนี้คือสายลับส่งข่าวมาให้ผมนะ ก็ เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยในการรับชมรับฟังด้วยนะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ นะครับเข้าถึงบ้านลุงพลแล้วนะครับ คือมันอยากจะเข้าไปหาดำแจ๊เพราะอะไรสิครับมันจะหิวแสงครับ หิวแสงครับ หิวแสงอยากกอบโกย เอฟ ซี ด้วยหนึ่ง สองอยากมีรายได้ YouTube เยอะ นะครับสามมันอยากจะให้ดำแจ๊เนี่ยนะครับ ฟ้องลุงเล่นลุง เรื่องนู่นเรื่องนี้นะครับกับลุง นะครับเพื่อจะให้ลุงไม่มีที่ยืน นี่คือสิ่งที่ไอ้เกิบกับยารวมหัวกันแต่ ผมเชื่อว่าถูกปฏิเสธแน่นอนครับแต่ตอนนี้มันก็ยังมีเหตุการณ์ที่แบบว่า อยากจะเข้ามาไง อยากจะเข้ามาตรงนี้ผมได้ข่าวมานะครับสายลับส่งข่าวมานะ อยากจะเข้ามาหาดำแจ๊ะเพื่อที่จะ วางแผนชั่วอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็ดำแจ๊ะผมว่าดำแจ๊ะไม่โง่หรอก นะครับ ดำแจ๊ะไม่โง่หรอกผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น มันก็คงจะเวอร์อ่าเรียกอะไรว้าวตามเคย นะครับไม่มีใครไปเล่นด้วยกับมันหรอกนะครับไอ้เกิบเขาก็รู้อยู่ว่า มึงเป็นคนที่ใส่ยังไงนะครับและอีกอย่าง ไอ้แป้งไม่ยอมหรอกเชื่อผมดิเอาเถอะนะ ไอ้แป้งไม่ยอมแน่นอนร้อยทั้งร้อย นะครับ เพราะคนอย่างแป้งมันก็คือคนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวมาเจอกันนะเข้าใจไหมครับ ไอ้พวกที่หวังผลประโยชน์มาเจอกันน่ะไอ้สิครับมันก็จะต้องมีปัญหากันเป็นเรื่องธรรมดา นะครับมันเป็นช่วงยิ่งช่วงนี้นะครับ มันเป็นช่วงที่ใกล้ขึ้นศาลแล้วนะครับ นะไอ้เกิดแปดริ้วเนี่ยมันก็อยากจะเข้ามานะครับ หาผลประโยชน์ ครับกับดำแจ๊ะ นะครับใจมันนะครับอยากจะเป็น ทนาย ด้วยนะครับด้วยซ้ำ ใจของมันนะครับแต่มันก็ถูกขัดขวาง นะครับเมื่อก่อนให้ใครมาเมื่อก่อนนี้ก็ให้ไอ้ สายลับหนึ่งศูนย์หนึ่งเข้ามาท้าทาม ก็มีปัญหากัน นะ เสร็จแล้วก็ให้ไอ้ ก่อการร้ายเข้ามาก็มีปัญหากัน จนทำให้ก่อการร้ายกับสายลับเนี่ย ไม่ไม่พอใจในตัวดำแจ๊ะ นะครับก็เลยออกไปทะเลาะกัน นะครับถึงทุกวันนี้ณตอนนี้ เอฟ ซี ทุกท่าน มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวแต่วันนี้ล่าสุดครับ เกิบนะครับ เป็นทาสรับใช้ของยานตลาดไทย นะครับด้วยการที่จะยืมไอ้เกิบนี่ก็ฉลาดจะยืมยานยืมมือยานตลาดไทยเพื่อให้ยานตลาดไทยมาเจรจากับดำแจ๊ะ เพื่อที่จะเข้ามาหาดำแจ๊ะ นะครับแต่ผมเชื่อว่าก็ไม่เป็นผลนะครับ ไม่เป็นผลแน่นอนเชื่อผมดิ ดำแจ๊ไม่เอาครับดำแจ๊บอกว่าอยากดำแจ๊ก็อยากจะอยู่สงบสงบ นะครับดำแจ๊บอกอยากอยู่สงบสงบก็ ดำแจ๊ก็แซะ <laughs> ดำแจ๊ก็แซะลุงแซะป้าอยู่บ่อยๆ นะแต่มันก็ยังดีกว่าที่จะให้ไอ้เกิบเข้ามาแล้ว เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตคือตอนเนี้ยเกิบเนี่ยอยากจะมาเป็นทนายให้กับ ดำแจ๊จนจนจนตัวสั่น นะครับสี่ท่านครับ จริงๆอันนี้เรื่องจริงนะครับอันนี้คือสายลับส่งข่าวมานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย นะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดนะครับ เกิบนะครับแปดริ้วนะครับ เลียแข้งเลียขายานนะครับเพื่อที่จะมาเป็นทนายให้กับดำแจ๊ะ ก็โปรดติดตามนะครับตอนต่อไปนะครับนะ โปรดติดตามตอนต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ แหล่งข่าวข้อมูลผมนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผมบอกไว้ให้นะครับข้อมูลที่เจาะมาตอนนี้นะครับ พวกคุณไปคุยอะไรกันในกลุ่มในกลุ่มในดงในลับนี่ก็นะครับไม่ต้องกลัว เรามีสายข้อมูลนะครับนะ เรามีสายลับแฝงตัวไว้หมดแล้ว นะครับ ดำนะครับแต่ผมเชื่อว่าดำแจ๊ะไม่เอาแน่นอนนะสิครับนะดำแจ๊ะไม่เอาหรอกเชื่อผมสินะครับดำแจ๊ะไม่ชอบอยู่แล้วนะครับ นะแต่ถ้า เกิบนะครับเข้ามาหาดำแจ๊ะได้นี่นะโอ้โห เอฟ ซี ครับ งามไส้เลยนะครับดำแจ๊ะ อยู่ไม่เป็นสุขแน่นอนนะครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อ นะครับ อยู่ไม่เป็นสุขแน่นอนสิ ตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับ บ้านลุงบ้านป้าก็ประมาณนี้สิครับนะก็ตอนรอติดตาม ตอนต่อไปนะครับว่าเกิดมันจะใช้ มันจะเหยียบหัวยานเข้ามาหาดำแจ๊ะได้หรือเปล่า ก็โปรดติดตาม ตอนต่อไป นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับถึงบ้านลุงนะ เอฟ ซี นะครับมีอะไรคืบหน้าก็จะชี้แจง นะครับให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับ ลุง อ้าว ลุงพลนี่ว่าน่ะยืนเลยนะ นี่นี่ครับ เอฟ ซี ครับเจอแล้วครับลุงพลตัวเป็นๆนะครับ ไม่ร้อนไม่ร้อนดิเจ้าอ่ะ <laughs> ร้อนดูป่ะล่ะ เราดูไปยืนยืนดูยืนนะ รอไหมล่ะเนี่ยยังรอ เอฟ ซี ครับนะโอเคครับ